สวัสดีทุกคนนะครับ เจอกันเป็นประจำในทุกสัปดาห์นะครับ วันนี้มากับเยาวรัตน์สองคน ก็สลับกันนะครับกับพี่ต้อมนะครับ เยาวรัตน์ <laughs> วันนี้พี่ต้อม ติดธุระนะครับ สลับกัน แต่ผมนี่เป็นตัวยืนครับ ตัวหลัก จริงๆวันนี้กะจะปั่น ระยะทางไม่ไกลนะครับ กะให้ได้ สามสิบโลหรือเกินกว่านี้ก็ โอเคนะครับ แต่ไม่น่าจะเกินห้าสิบโล ประมาณนี้ฮะ โอเค เดี๋ยวไปไหนกันก็ลองดูแล้วกันครับ อ่ะ โอ้เงียบสงบกว่า เลาะคลองชลประทานไปนี่แหละ สวัสดีครับ คันนี้เลี้ยว เดี๋ยวให้คันนี้ไปก่อน ไป
มันซอฟตั้งแต่เมื่อวานเย็นแล้ว
เออแต่แต่ช่วงกลางวันเมื่อวานร้อนนะ
ใช่ฝนตกที่อื่น
ไบเลน บ้านค่าย
มาสวยใช่
ตาลคู่
ต้นตาลทำไมชอบขึ้นคู่กันล่ะ
อ่า
เหมือนเธอกับฉันที่ไปด้วยกัน
โอ้โห ลึกซึ้งมาก อ่าตาลคู่ เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาข้างหน้า เราจะไปทางชลประทานอ่ะ เฮ้ย รถมานะ มอไซค์ด้วย มอไซค์ มอไซค์ ไป มา ตรงนี้วัดไหวกองไง เลี้ยวซ้ายตรงไฟกระพริบใช่ อันนี้มันมีสนามไอ้ อะไรนะสเก็ตบอร์ดป่ะ ถ้าเราไปทางเรือนจำนี่ ระยะเราน่าจะเกินสามสิบโลแน่นอน แต่สภาพอากาศอย่างนี้ก็ไปเถอะ เดี๋ยวเราจะไปออกทาง เรือนจำนะครับเรือนจำเขาไม้แก้ว เรือนจำชั่วคราวระยองนะครับ
ทางจักรยาน
อ่า
ขับขี่ช้าๆ
อ๋อ จักรยานต้องขับขี่ช้าๆโอเค
ป่าสับปะรดกับป่ามัน ไม่เคยได้กินเลยนะเนี่ย
อะไรนะ
เราตรงเนี้ย
ทำไม
เราไม่เคยได้กินเลยว่ะ
ไม่เคยได้อะไรนะ
ไม่เคยได้กิน
อะไรอะยาวอ๋อไอ้ร้านกาแฟร้านเนี้ยเหรอ กาแฟเขาใช้ได้อยู่ ก็ลองดูดิถ้า เปิดก็เข้าอันนี้มันไปไหนวะ อย่าเลยใช่ไหม
ขออ้อมนี่แหละ
<laughs> ไปแล้วหลงแน่
ช้า
เราจะลองเข้าไปดูว่าร้านเปิดไหมนะครับ เปิดแล้วเหรอตอนแรก อ้าวเหรอ อ๋อ มีกี่ตัวอ๋อนั่นแม่มันเอามันหาแม่มันว่ายาว
น้ำมา นั่ง
มันพังเปล่า
ก็พังแล้วแหละ
มันพังแล้วเออ
กหปด เขตก
<laughs>
สว เรียนพิมพ์ผิด
เราต้องการแบบไม่ต้องหวานเยอะ เพราะเราหวานอยู่แล้ว
ไม่ใช่ อะไรนะ ไขมันเกิน
มันเกิน ไม่แต่เมื่อวานไปตรวจสุขภาพ ผลประกอบการจากการปั่นจักรยานมันก็ดีนะ เออ ไปตรวจแบบมั่นใจเลยว่ายังไงกูก็ โอเคอะ
เพื่อนนะ
โอ้ เพื่อนรับยาทันทีอะ
รับยาทันที
วันนี้เราอยู่ที่ โคกหนองนา
พวกน้องนาโมเดล
โมเดล
มันเป็นศูนย์ฝึกนะ
อ่าเป็นแบบ เรือนจำชั่วคราวครับ ของเขาไม้แก้วครับ เขามีร้านกาแฟด้วย อ่าเนี่ย
เพราะเรือนจำจริงๆมันจะอยู่นู่นใช่ป่ะ
มีร้านกาแฟ เปิดตั้งแต่กี่โมง
เจ็ดโมงถึงสิบเจ็ด
ทุกวันปะ
ทุกวันทุกวัน
ทุกวันเนาะ แล้วเขาย้าย
ตามป้ายข้างหน้านะ
ตอนนี้ย้ายขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้ว เมื่อก่อนจะอยู่ข้างล่าง เรามาเมื่อสองสามปีที่แล้วแล้วมั้ง
ไม่แล้วก็มาทุกปีแหละ
ไม่ หมายถึงว่าที่มาร้านกาแฟอะ
เพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่เขาเขาเพิ่งปรับตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จเลย
เขาปิด อืม กาแฟรสชาติดีนะ ราคาน่าจะถูกอยู่
อุดหนุน
<laughs> อุดหนุนหน่อย โอเค เดี๋ยวไปกันต่อ
อันนี้คือมาไม่มีจุดหมาย
ไม่มีจุดหมายสักวันนะช่วงเนี้ย ก็แปลกๆดีเหมือนกันเรา ไป
เห็นไหมเจ็ดโมงถึงสิบเจ็ด
อ๋อ
อันนี้เด
เจ็ดโมงถึงห้าโมงเย็น ก็มาอุดหนุนน้องๆเขานะครับ พี่ๆเขานะครับ ก็กาแฟก็รสชาติดี อร่อยดี ปั่นมาทางนี้ก็แวะกันแล้วกัน ร้านเปิดแล้วเนาะ ทำใหม่ น่านั่งครับ เดี๋ยวเราจะมุ่งตรงไป เส้นหนองละลอกนะครับ แล้วเราก็จะไปเข้าเส้นไอ้ ตรงทับมานะครับ แยกทับมา ตามมา ตามมา จะเหมือนจะมีฝนนะตัวเล็กข้างหน้า
จบแล้ว
เออ มันไม่ค่อยตกหรอก หลบฝนก่อน
ด้านนี้ก็ได้นะครับจอดได้ครับ
ครับ
พิงพิงพิงได้ครับ
ครับผม หลบฝน เกือบเปียกไหมล่ะ
แต่อีกนิดนึงก็ถึงบ้านเลยนะ
อืม นี่เก้าโมงแล้ว
สุด
อีกนาน
ทำให้เราได้กินอีกอะ
อีกนานเลยนะ
แดด แดดก็ได้กิน
ไม่มี อืม
ฝนตกก็ได้กิน
แต่ฝนตกต้องใส่ชุดขาวมาทั้งคู่ด้วยนะ เออ ชุดขาว
มันแดดมาจะเป็นเดือนอยู่แล้วอะ
<laughs> แล้ว
มันแบบเหมือนมันตกแต่ช่วงนี้นะ
แล้วใส่รองเท้าขาวด้วยนะ
เราก็
อืม เดี๋ยวรอฝนหยุดสักพักเดี๋ยวไปต่อ ตอนนี้ออกมาจากร้าน ข้าวแล้วนะครับ ซื้อข้าวไปฝาก ลูกด้วย ต้องค่อยๆไปครับมันดีดข้างหลังแล้ว <laughs> แล้วใส่เสื้อสีขาวด้วยนะ แล้วตอนนี้ก็คือ ถอดถุงเท้านะครับ <laughs> เพราะใส่ถุงเท้าสีขาวมาอีก <laughs> แต่ก็ใกล้ถึงบ้านแล้วล่ะ เดี๋ยวค่อยๆไปครับ โอเค ห้าสิบสอง กิโลนะครับ โอเค ถึงบ้านแล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตาม รับชมกันมาถึงตรงนี้นะครับ ผมระยาวรัตน์วันนี้ไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ